ห้าร้อยห้าสิบเก้าเลยเออชุดนี้ไม่แพงหรอกเชื่อนะ ถ้าเอาแต่คันเบ็ดล่ะ สี่ร้อย แบบนี้รอกก็เหลือร้อยห้าเก้าดิ รอกก็สองร้อยสี่สิบ คันสี่ร้อย รอกสองร้อยสี่สิบ ก็หกร้อยสี่สิบอะดิ จัดชุดให้ก็ห้าร้อยห้าสิบเก้าเอาไหม คันเบ็ดอะสี่ร้อย รอก สองร้อยสี่สิบ คันบวกรอก ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท เอางี้งั้นผมเอาแต่รอกเดี๋ยวผมให้น้าร้อยหกสิบบาท รอกมันสองร้อยสี่สิบ ในชุดห้าร้อยห้าสิบเก้า ลูกค้าจะให้ ร้อยหกสิบอย่างเดียวเนี่ยร้อยหกสิบบาทเลยนะเอาเถอะไม่ต้องคิดเยอะ เอางี้ เดี๋ยวเองเอาไปทั้งชุดเลยหกร้อยคันบวกรอกไปเลยจบๆไป